แล้วก็รถไฟจีนเนี่ยก็จะ เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยรถไฟจีนก็เสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะทำการ นะ เรียกว่า ทำการ ทำทางด้านเกี่ยวกับGDP ทางด้านอะไรต่ออะไรมันก็จะขึ้น นะเพราะว่า ทาง ลาวเนี่ยมีความพร้อม นะครับทางด้านรถไฟแล้ว แล้วก็ไฮเวย์ถนนเนี่ยเขาก็แน่นอน ตอนนี้ คนจีนก็ไปลงทุนกันเยอะมาก นะ ผมว่าคนจีนเนี่ยจะเป็นตัวหลัก แล้วก็อาจจะตามมาด้วย ประเทศในยุโรปนะหรือไต้หวันหรือเกาหลี เพราะว่าเขาต้องการพวก สิทธิประโยชน์ ตอนนี้ประเทศ ลาวเนี่ยเรื่องสิทธิประโยชน์นี่ถือว่าสูงมากเลยนะ เขาตั้งให้ตั้ง 21 ปีเนี่ยประเทศไทยให้แค่ 8 ปี นะเขาดีกว่าไทย ซึ่งไอ้ตรงนั้นก็แน่นอน นะ ไม่ถึงกับเป็นเสือแต่ก็ถือว่าลาวก็จะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าไทย ในเชิงของคำว่าการเติบโตทาง GDP นะครับ นะฮะ โอเค คุณวัน ถามว่าเทสลา ได้ตั้ง โรงงานที่อินโดใช่ไหม